ครับผมสุเมธนะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ L สามสี่ศูนย์แปด นะครับ ดี ที นะครับสามสิบสี่แรงนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ขายตามสภาพนะครับตัวเปล่าอ่ะเดี๋ยวไปดูตัวรถสำหรับคันนี้นะครับ L สามสี่ศูนย์แปด ดี ที นะครับรถขนาดสามสิบสี่แรงขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับพวงมาลัย power นะครับมาเป็นตัวเปล่านะครับจะติดเวทถ่วงหน้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวพาดูสภาพภายนอกนะครับคันนี้ขายตามสภาพนะครับรถมันก็เอ่อประมาณปีห้าหนึ่งนะครับสิบกว่าปีแล้วนะครับสิบกว่าปีนะครับสีสันก็ตามอายุเลยนะครับแต่ว่าไม่ไม่ได้ว่าผุเป็นรูทะลุนะฮะสีสันนะตามอายุนะครับแต่ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับพื้นเพินก็ไม่ได้แบบผุทะลุนะครับแต่สีสันมันก็ไม่ได้สวยหรอกนะครับรถมันใช้ไถไร่ไถนานะครับทั่วๆไปนะครับแต่ body โดยรวมถือว่าโอเคอยู่นะครับไม่ได้ว่าผุพังอะไรขนาดนั้นนะครับเนี่ยเปลือกเปิกก็ยังดูดีอยู่นะครับไฟน้องไฟหน้านะครับยังดูดีอยู่รถไม่ได้ลงนาน้ำนะครับคือมันจะไม่ได้ผุแบบอารมณ์นาน้ำอะนะครับแต่มันก็จะสนงสนิมตามอายุการใช้งานนะครับไม่มีอะไรคันเกียร์นะครับยังเป็นของเดิมอยู่นะครับขาเขี่ยนะครับหน้าช้านะครับถอยหลังนะครับหน้าเร็วนะครับนะก็จับอาการมาแล้วกันนะครับเป็นขาเขี่ยอยู่ข้างล่างนะครับเขาไม่ได้ดัดแปลงนะครับสภาพยางนะครับยางหน้าโอเคเลยนะครับน่าจะเพิ่งเปลี่ยนมานะครับยางหลังเป็นยางติดรถมานะครับพอใช้พอใช้นะครับตามอายุพอใช้แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ใช้ได้นะครับด้านท้ายนะครับเดิมๆนะครับพวกซีลลงซีลล้อมันมีเปลี่ยนตามอายุนะครับแต่ก็ยังถือว่าโอเคอยู่คือใช้งานได้แหละใช้งานได้ปกตินะครับเอาไปลากเอาไปลากจูงอะไรพวกนี้นะครับทั่วไปนะครับเอาได้อ่ายางดีทั้งสี่เส้นนะครับไอ้พวกสีลงสีล้ออะไรพวกนี้มีเปลี่ยนตามอายุนะครับอันนี้ก็ระบายนะครับระบายอากาศในคานอ่าประมาณนี้นะครับ body หลังโครงหลังคานะครับก็ยังถือว่าโอเคนะครับเป็นไฟเบอร์นะครับตัวนี้เป็นหลังคาแดงนะครับก็จะเป็นตัวสุดท้ายของสามสิบสี่ ดี ที นะครับอ่าโอเคภายนอกประมาณนี้นะครับตามสภาพนะครับตัวเปล่า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับรถมีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับไปเดี๋ยวไปลองดูเครื่องดูอะไรกันขึ้นมาลองนั่งดูนะฮะก็นะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับถ้าเทียบระดับ แอล สามสิบสี่ นะครับคลัตช์เคิร์ดอะไรดีนะครับไม่มีแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กโยกไปโยกมานะครับคันเกียร์ก็ตามอายุนะครับอย่างที่บอกคือมันเป็นขาเขี่ยนะครับมันจะมีปัญหาแบบเวลาเวลาเข้าเกียร์บางทีมันมันขัดขัดบูทเบิร์ดอะไรมันหลวมนะครับมันจะเข้ายากอ่ะเดี๋ยวลองติดเครื่องดู เครื่องติดง่ายนะครับเสียงเครื่องปกติเลยนะครับเสียงวาล์วเวิลอะไรไม่เคกนะครับ โอ้เก็บไม่ออก <laughs> แข็ง นะครับดูเครื่องก่อนนะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับ เอาได้นะครับตามอายุนะครับ สภาพก็ยังดูดูแห้งอยู่นะฮะ หม้อน้ำผมแกะไม่ออก อ่ะน้ำไม่น่ามีปัญหาครับเดี๋ยวผมดูให้อีกทีหนึ่งนะครับแกะฝาไม่ออก เดี๋ยวหาอะไรหาผ้าหาผ้าอะไรมาใส่ ก็ถือว่าโอเคนะครับเครื่องอะไรก็โอเคอยู่นะครับ เสียงเครื่อง โอเคไม่เคกนะครับเครื่องไม่มีไอนะครับสตาร์ทติดง่าย อ่ะเดี๋ยวลองไปขับไล่เกียร์กันดูนะครับเดี๋ยวเราลองขับกันนะครับก็เดี๋ยวไล่เกียร์นะครับ รุ่นนี้มันหน้าแปดหลังสี่นะครับ หน้าแปดหลังสี่นะครับเดินหน้า มีเดินหน้าช้านะครับเดินหน้าเร็วนะครับถอยหลังมีร่องเดียวนะครับอ่าเกียร์หลักมันมีสี่นะครับก็คูณเอานะครับ หน้ามีสอง step ก็หน้าแปดนะครับหลังมี step เดียวก็หลังสี่ไป ไปเกียร์หนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงถอยหลังก่อน เดี๋ยวไล่ไปตั้งแต่เกียร์หนึ่งสองสาม slow นะครับแล้วก็ไปเกียร์ high นะครับก็ไล่ทุกเกียร์นั่นแหละก็ดูว่าเกียร์มันใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ อ่าเดินหน้าหนึ่งนะครับ slow นะครับมันก็จะไปช้าๆนะครับ เกียร์สองนะครับ เกียร์สาม สี่ อันนี้เดินหน้าช้านะครับ ป่าต่อไปเดินหน้าเร็วนะครับ หนึ่งสองสามสี่เหมือนกันนะครับ เกียร์หนึ่ง สองนะครับ สาม เกียร์สี่นะครับ อ่า ทีนี้จะถอยหลังนะครับทุกเกียร์นะครับ เกียร์หนึ่ง สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ ก็ถือว่าโอเคนะครับเกียร์เข้าได้ทุกเกียร์นะครับ ไอ้ท้ายหอนมันมีหอนตามอายุนะครับ เรียกว่าหอนตามอายุไม่ได้ว่าหอนผิดปกติอะไรนะครับเวลาเกียร์เร็วอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้นะครับเกียร์สามเกียร์สี่ high พวกนี้มันก็จะ เสียงเฟืองท้ายมีนะครับมีบ้างแต่ว่าไม่ได้แบบดังผิดปกตินะครับ เดี๋ยวลองดูเพลาหน้ากันนะครับ ดูว่าทำงานหรือเปล่า อ่ะ โอเค อ่ะก็ยังทำงานปกตินะครับ ก็ถือว่า โดยรวมนะครับตามอายุตามนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเครื่องติดง่ายเครื่องไม่หลวมไม่มีไอนะครับระบบเกียร์ใช้งานได้ปกติทุกเกียร์ท้ายไม่ได้หอนผิดปกตินะครับแล้วก็ ชุดเพลาหน้านะครับระบบส่งพลังก็ถือว่าโอเคนะครับน้ำหนักคลัตช์ระยะคลัตช์นะครับ ยังเหลือๆนะครับใช้ได้อีกนานนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับอ่ะสำหรับ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ ตัว ดี ที นะครับคันนี้รถตัวเปล่านะครับรถประมาณปีห้าศูนย์ ห้าหนึ่งประมาณนี้นะครับมีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับตัวเปล่า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับขายตามสภาพนะครับเครื่องเกียร์นะครับระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะครับ ขายตามสภาพนะครับ ถ้าสนใจก็โทรมาได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง นะครับหรือ add ไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง นะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับยังไงก่อนซื้อก็วิดีโอคอลมาดูก่อนได้นะครับ ดูว่ารถมีจริงไหมนะครับอ่า